ครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อ่าเจริญพรศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะงวดที่แล้วก็
ครับผม
อ่าต้องขออภัยอ่าบ่บ่เข้าเทิงเลขขันน้ำมนต์เทิงเลขตัวเดียว
ครับ
นะก็บ่เป็นหยังอ่าเพราะว่าหลายๆคนก็บ่ได้ซื้อหลายๆคนก็ซื้อก็ ขอโทษขออภัยมีหลุดมีเข้ากันบ้างเป็นธรรมดา
ครับผม
นะคันบ้านเฮาเอิ้นว่าแนวบ่มีหากเนาะ
ครับ
อ่าเอาก่อนอื่นอ่าก่อนสิชมขันน้ำมนต์วันนี้ก็ได้เฮ็ดแล้วแล้วล่ะ ก็บอกบุญศรัทธาญาติโยมสำหรับท่านใด อ่าอยากจะร่วมทำบุญอ่า จุดเทียนอ่าจุดเทียนบูชาโชค อ่าครั้งต่อไปเป็นวันที่ อ่ายี่ อ่าเป็นเป็นวันที่ยี่สิบยี่สิบแปดอ่าเป็นวันเกิดของในหลวง อ่าเป็นวันที่ยี่สิบแปดที่ฮอดนี่ล่ะอ่าของเดือนกรกฎาคมผู้ใดสิร่วมทำบุญสามารถก็โทรมาสอบถามได้จุดเทียนบูชาโชค
ครับ
อ่าให้ชีวิตสว่างไสวขึ้นอันนั้นก็บอกศรัทธาญาติโยมพี่น้องให้ได้รับสารน้ำกัน ในวันนี้ก็ ก่อนอื่นก่อนสิเบิ่งในขันน้ำมนต์อ่าก็ได้นิมิตฝัน เพิ่นก็มาอีกแล้วอ่าเพิ่นมาอีกแล้วงวดนี้เพิ่นก็ อ่าให้มา งวดนี้เพิ่นให้มาตัวเดียว อ่าแต่คิดว่าสิบ่มาอีกดอกติ อ่าให้มาตัวเดียวคือ เพิ่นให้เลขแปดมา อ่าเป็นเป็นเลขแปดหางเดียว
อืม ครับ
หางเดียวเลยคือเลขแปด ให้มาเลขแปดเท่านั้นผู้ใดมักวิ่งมักแล่นก็ก็วิ่งได้ อันนี้เป็นเลขนิมิตฝันคือมันเพิ่นให้มางวดนี้เพิ่นให้มาหางเดียวเลย หางเดียวเลยเอาไปเลยหางเดียวแปดตัวเดียว อ่าต่อไปอ่าก็เชิญชม ในอ่างน้ำมนต์ในขันน้ำมนต์อ่าได้อ่าหวังว่าพี่น้องก็คงสิ อ่าพ่อพึ่งพอใจติดตามอ่าบ่มักก็ผ่านไปมักกะ จดเอาเด้อ
เอ้า แล้วที่ว่าใครมาจุดธูปนะครับพระอาจารย์ครับผม
อ๋อมีคนมาจุดธูปงวดที่แล้วนี่มีคนมาจุดธูปอ่าขอบารมีไข่มันให้หกสี่สอง
อ๋อเลขเลขธูปเข้าอยู่ใช่
อ๋อ เข้าอยู่ตัวเลข
เลข
ไหมครับ
ธูป
เลขเลขธูปเข้า
แต่ว่าขันน้ำมนต์นี่คือหลุด
ขันน้ำมนต์ไม่เข้าเออขันน้ำมนต์นี่ไม่เข้า
หกสี่สองไปตัดเล่นเอาก็ถูกอยู่นะครับ
หกสี่ บนล่างอ่า
บนล่างเลย
ก็หกสองกับกับสองสี่ใช่ไหม
เออมาเนาะ
โอ้ยบนล่างเลย
เออบนล่าง
ลบไปหมดแล้วเหรอครับพระอาจารย์ครับ
ลบลบหมดแล้วเออ
เขามาจุดธูปได้หกสี่สอง
เออ อ่าต่อไปเบิ้งเลขน้ำมนต์เด้อ
ครับผม
อ้าวสุกๆมันมันสุกคนสุกคน
ปู่ว่านิมิตฝันแน่บ่ค่ะงวด
อ่านิมิตฝันให้ตัวเดียวเด้
ตัวเดียวแปดบ่มีคู่
แปด แปดตัวเดียว มา
อืม
แปดตัวเดียว แปดตัวเดียว ครับตัวไหน
เนี่ยครับพระอาจารย์ครับ เป็นเป็นตัวไหนบ้างครับ
เดี๋ยวจะพาทุกคนดูขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์นะคะ
เอาไป
อืมสวยงามมากเลยค่ะ
ศูนย์แปดห้าเก้าสี่หกสี่ห้าสี่ มักบ่
อืม
หรือสี่ห้าหกก็ได้
ให้จับเอาในนี้เลยใช่ไหมครับพระอาจารย์
ให้จับเอาในนี่เลยเลขห้าตัว ถ้าสามตัวก็จะเป็นศูนย์แปดห้า ห้า สี่หก เออ หรือจะเป็นเก้าสี่ สี่ห้า ชอบตัวไหน เลือกเอาเลย งวดนี้สิบ่แตกสามตัวเหรอ
เนาะเนาะ
<laughs> เนาะสวยเนาะ ศูนย์แปดห้ากับเก้าสี่หรือหกสี่ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ เยอะ ห้าสี่หก
อืมหรือห้าสี่หก
อืม
อันนี้เป็นขันน้ำมนต์ของพระอาจารย์
ศูนย์แปดกับห้าสี่หกอย่างนี้เหรอครับ
เออ
เอาในนี้คือตัดเล่นเอาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตัดเล่นเอาตัดเล่นเอา
เอฟ ซี แคปไว้เลยนะครับเนาะ
อืม
อันนี้ให้พระอาจารย์จับให้นะครับ ศูนย์แปดห้า
ปูเขียนให้แน่ค่ะปู
ศูนย์แปดห้า เก้าสี่หรือสี่หกนะคะ ขันน้ำมนต์ค่ะ
วันนี้พระอาจารย์จับให้เลยนะครับ
เอาไปเอาพอถึงมา เลขห้าตัวมันจะเป็น ศูนย์ แปด ห้า สี่ เอา เอา เอา
อืม ครับ สมมติว่า เอฟ ซี อยากจะร่วมอะไรนะเทียนใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
จุดเทียนบูชาโชค
จะติดต่อได้ทางไหนครับผม
ติดต่อเบอร์พระอาจารย์ได้เลยสายตรงเบอร์ไลน์ด้วยศูนย์ แปด ห้า
ครับ
ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า ศูนย์
โอ้ครับผม
เออ
ก็สามารถทักหาพระอาจารย์ได้นะครับเนาะ
ทักหาพระอาจารย์ได้เลย
ครับ แล้วเป็นไงครับสร้างอะไรนะฮะที่ว่าจะสร้างอะไรนะครับผม
เราจะสร้างศาลาแปดเหลี่ยมฝนยังตกอยู่ยังยกไม่ได้เออ
ฝนยังตกอยู่ ครับ
สงสัยคงจะเป็นฝนฝนเลิกฝนนู่นแหละ
ครับ ก็ต้องรอไปก่อนเนาะครับเนาะ
อ่า ก็ต้องรอไปก่อน
ครับ
ได้เห็นได้เจอแน่นอน
ก็ ขันน้ำมนต์ก็ได้แล้วไปจับเองก็ได้ใช่ไหมครับพระอาจารย์ครับ
จับเองก็ได้จับเองก็ได้
ภายในห้าตัวนี้นะครับเนาะ
อืม
อันนี้คือพระอาจารย์จับให้นี่เป็นตัวที่ชอบใช่ไหมครับ ภายในนี้
หนึ่งตัวที่ชอบในนี้
โอ้หรือว่าใครไม่ชอบตามพระอาจารย์ก็ลองไปจับเอาภายในห้าตัว
ลองไปจับเอาเออ
ส่วนมากที่ อ่า เอฟ ซี ที่ถูกเป็นประจำนี่เขาจับเอาหรือว่าเขาขอจากพระอาจารย์ครับผม
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่าง
ขอจากพระอาจารย์ไปแล้วก็ไม่พอใจก็ไปจับเอาอีก
โอ
เออ้
ครับ อยู่ที่ดวงด้วยเนาะพระอาจารย์เนาะ
อยู่ที่ดวงอยู่ที่ดวง
ครับบางทีพระอาจารย์ก็จับเข้า บางทีมันก็เข้าห้าตัวไปจับเองก็มีอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เออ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 ใช่
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เออ
แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
มีเข้ามีหลุด
งวดงวดเมื่อกี้เข้าแต่เลขทูบ
ทูบ
ทูบใช่ไหมครับ
ทูบเข้า
แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์คือหลุดนะครับ
หลุดหลุด
หลุดก็ว่าหลุดเนาะพระอาจารย์เนาะ
ว่าหลุดก็ว่าหลุด
ครับมันเป็นธรรมดานะครับมีเข้ามีหลุดนะครับ
ธรรมดา
วันนี้แก้มือใหม่เนาะพระอาจารย์เนาะ
วันนี้แก้มือใหม่
ครับ เดี๋ยวไปดูตัวเลขกันครับผม เป็นตัวไหนบ้างนะฮะ
แต่จั่งสิเบิ่งเห็นเนาะ
นี่นะครับผม แคปหน้าจอไว้นะครับ
อือฮึ
แนวทาง ขันน้ำมนต์วัดไอ้ไข่นะครับ หรือว่าวัดศรีทรงธรรมนะครับ มาแล้วนะครับ
จับวินเอาเนาะค่ะ อ้าวเก้าสี่คือมาเรียงกันดีแท้
อืม
เนาะ
เก้าสี่หกสี่
เนาะ อืม ลางเที่ยก็หมุนไปตาม